สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cars Drive S แพรวันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับความคุ้มค่าและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ชีวิตคนเมือง นั่นก็คือ Chevrolet Spark ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการปรับโฉมให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ที่เกินคาดในระดับรถไซส์เล็ก Chevrolet Spark สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าทรงใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้าหลังถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยว ล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ขนาดตัวถังยังคงกระทัดรัดเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการจอดรถหรือเลี้ยวในพื้นที่แคบก็ทำได้ง่ายดาย ภายในห้องโดยสารของ Spark สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางกว่าที่คิด เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีพร้อมวัสดุตกแต่งที่มีคุณภาพมากขึ้น มีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้อย่างลื่นไหลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงและการโทรศัพท์ได้อย่างสะดวก ช่องชาร์จ ยู เอส บี และระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้การเดินทางในแต่ละวันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง Chevrolet Spark สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสี่ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ เก้าสิบแปด แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ cvt ที่ตอบสนองการขับขี่ได้ดีและประหยัดน้ำมันสูงถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ขับง่ายและไม่กินน้ำมันมาก เรื่องความปลอดภัย Chevrolet ก็ใส่ใจไม่น้อย Spark สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี กล้องมองหลังระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง แม้จะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กแต่ก็ไม่ละเลยในเรื่องความปลอดภัย อีกจุดเด่นหนึ่งของ Spark สองพันยี่สิบห้า คือค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงอะไหล่หาได้ง่ายราคาจับต้องได้เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองหารถคันแรก หรือผู้ที่ต้องการรถสำรองไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีสีสันให้เลือกหลากหลาย ทั้งสีส้มสีฟ้าสีขาวสีดำและสีเงินซึ่งตอบโจทย์ความชอบของแต่ละคนได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้ว Chevrolet Spark สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่น่าสนใจมากด้วยราคาที่เป็นมิตรเทคโนโลยีครบครันสมรรถนะเพียงพอต่อการใช้งานในเมือง และดีไซน์ที่ดูดีทันสมัยใครที่กำลังมองหารถเล็กไว้ใช้งานประจำวัน Spark คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S Pair เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ